พระมหาสมปองอึดอัดถูกขู่จับสึก จตุรงค์งงพระร้องไห้ไม่ได้ แต่พระนั่งเบนซ์รับซองหนาๆได้ จากกรณีที่พระมหาสมปองตาลปุตโต มีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กพระมหาสมปอง ซึ่งขณะไลฟ์สดอยู่นั้น ตอนหนึ่งพระมหาสมปองระบายความในใจได้ร้องไห้ออกมา พร้อมเผยว่าถูกจ้องจับผิดจากพระผู้ใหญ่และถูกจ้องจับสึกตลอดเวลา จนตอนนี้ไม่กล้าทำอะไรเลยล่าสุดวันนี้รายการโหนกระแสวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบสี่ พิธีกรหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ในฐานะผู้ดำเนินรายการได้สอบถามถึงเรื่องนี้มีบางช่วงบางตอนได้สอบถามว่าหน่วยงานนี้ยืนยันเขามีสิทธิ์จับพระอาจารย์สึกได้เหรอ พระมหาสมปองก็ตอบว่าเราก็ไม่แน่ใจ เราก็ไม่ชัด เราได้ยินน้องบอกวันสองวัน แต่น้องเขากรองข้อมูลไหม จริงไหม เรายังไม่รู้ รู้ว่าชาวบ้านอยากรู้ชัดๆ แต่พูดชัดไม่ได้ ถ้าไม่มีก็หมาเลย แต่เราก็ได้ยินอย่างนี้มันถึงอึดอัดพูดไม่ได้ ซึ่งพระมหาสมปองก็ยังไม่ยอมบอกว่าเป็นหน่วยงานใดครับ และคำถามถัดไปหนุ่มกรรชัยได้ถามอาจารย์จตุรงค์ว่าพระร้องไห้ออกสื่อได้ไหม อาจารย์จตุรงค์ก็ตอบว่านั่นสิเป็นเรื่องที่แปลก สังคมนี้มันแปลก พระประเทศนี้หัวเราะร้องไห้ไม่ได้ เป็นเรื่องใหญ่ แต่พระนั่งเบนซ์มียศศักดิ์ร่ำรวย รับซองหนาๆทำได้ แปลกไหม แต่มาเป็นห่วงเรื่องพระหัวเราะกัน ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ